ทริปนี้นะคะก็เป็นทริปอยุธยาวอค่ะ
เรากำลังจะไปขี่ช้างกัน
เฮ้เฮ้เฮ้
สัพพะพลังสัพพะราพังพระวันตุเต
อยู่ที่มือน้องหมดเลย อยู่ที่มือน้องหมดเลย
แต่ที่หัว
ไม่ได้วาคินตัวนี้
วาคินตัวนี้ลูกว่าไม่ทันแล้วไปแล้ว โอ้ยวาคินอยากขี่ช้างต่อ
พี่ช้างขึ้นแล้ว
น้องๆจะไปไหนครับวันนี้ น้องๆไปไหน
บ้านรถติดมากเลย
วาคินวันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปอยุธยา เดี๋ยวเราจะไปดูช้างกันนะ
วันนี้ใครขับรถวาคินต่ออะไรต่ออุยอุย อ๋อวันนี้วาคินไปเที่ยว ตอนนี้อยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคล ไป นะครับ
วิหารวัดนอนอะไร
ต่อครับนะมาให้ไกด์ต่อนะวันนี้วันเกิดต่อ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย
วิหารวัดนอนอันนี้คือวิหารวัดนอนนะครับคือด้านหลังของวิหารวัดนอนอันนั้นคือโบสถ์หมื่นปีเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบน
หมื่นปีเลยเหรอ น้องถืออะไรอ่ะ ให้บ้าถืออันนี้ครับแม่ถือ
โอเคน้องไม่ถือแล้วครับลูก น้องถือนะโม ตัสสะ
ภะคะวะ โต อะระ หะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
เอามากินถวายพระนะ สาธุครับ สาธุ สาธุ
เห็นหมูยังหมูอุด
นี่ตัวอะไรลูก
หมูอุดมาเร็ว พระนอน
ชื่อเต็มๆเลยพระอะไร
พระนอนยาว
พระปรางสายญาติ
รู้แล้วมาถาม
นี่ครับจะห่มพระจะห่มผ้าพระนะครับห่มผ้าพระปรางสายญาติ
แม่ทำอะไร
ไอ้นี้อร่อยป้าที่ขายอะไรนะขนมใส่ไส้ข้างหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
อ่ะ
เอาเราไปกินอะไรต่อที่รัก
อันนี้นะคะเราก็กำลังจะไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าวัดกันนะคะแล้วก็จะมีขนมป้าคนนึงเป็นขนมใส่ไส้อร่อยมากตอนนี้นะคะเราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือวัดใหญ่
โอ้ยเดี๋ยวหนูว่าคิดมาหยิบลอตเตอรี่ให้นะอิงนะ
56มีไหมครับ
อะไรนะคะ
56
เอ้ยอย่าเพิ่งเหมาแผงลูก
ที่นี่อะไรอร่อยครับ
เตี๋ยวเรือครับเตี๋ยวเรือต้มยำขนมจีน
ลูกชิ้นค่ะ ปิ้ง เอาซุปเปอร์ตีนไก่ด้วยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะขึ้นไปนมัสการหลวงพ่อโตกันนะคะ
รู้สึกเหมือนเป็นดาราดังมากพี่บีม
รู้สึกเหมือนกัน
วาคินไปไหนครับ วาคินไปไหน
ได้เลยค่ะ
บ้าถือ เอาไปหยอดตู้ลูก เอาวาคินเอาตังค์หยอดตู้
เอาวาคินหยอดลูก
มีไหม
ไปหมดเลย
หมดแล้ววาคินชอบใส่น้ำมันตะเกียงมาก น้องๆอยู่ไหนครับ
ว่าอะไร
วัดมงคลบพิตรครับ
ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นทางเข้านะคะนมัสการ พระมงคลบพิตรนะคะ โอเค
วาคิน เจ็บแล้วนั่นน่ะ เจ็บไหมครับ
ไป น้องๆให้เจ็บ อุ้ยอยู่ที่มือน้องหมดเลย อยู่ที่มือน้องหมดเลย
เอาแปะที่หัว
สัพพสุขสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สนิทจังไรที่วันเทเยสัพพะทนังสัพพะราพังพระวันตุเต สาธุ
รองเท้าคินอยู่ไหน
เดี๋ยวว่าแต่รองเท้าคินเลย รองเท้าคินหาย
พี่ต่อวางไว้ไหน
โอ้ยถ้าอิงว่าไม่เป็นพิรุธนะกูหามาแล้ว
ไม่ได้มีพิรุธ
เห็นไหมอิงอะมีพิรุธเห็นป่ะ
มีพิรุธเอาตาอิงมันบอกป๊าป๊าทำอะไรอ่ะหลอกเด็กเลยป๊าป๊า
วาคินฉี่ดิไม่ฉี่เหรอค่ะอันนี้นะคะเราก็พักเบรกกันนะคะให้วาคินฉี่ก่อน
อันนี้เราก็ให้พี่ต่อกับพลอยนะคะ ลงไปไหว้ เพราะว่าวันที่ 7 8 9 ก็เราไม่ได้ลงนะคะ เพราะว่าคินเริ่มแบบงองแงและเริ่มง่วงนอนนะคะ ก็เลยไม่ได้พาลงไป
อากาศก็แจ่มใสมากสดใสมากเลยค่ะ
โอเค
อันนี้นะคะเราก็กราบสักการะกันเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะไป ขี่ช้างกัน ไปไหม ไป
ไหนเฮเฮเฮ
เฮ้ jumping ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ท่าเรือของป้าอ้วนกันนะคะ เราจะไปลงเรือนะคะแล้วก็จะไปให้อาหารช้างให้อาหารปลานะคะ อันนี้นะคะถือว่าเป็นไฮไลท์ของทริปนี้เลยนะคะ อุ๊ย วาคินจะได้ขึ้นเรือแล้ว
แล้วน้องขึ้นเรือป่ะครับ
เอาไปกินนะ มาแล้ว
วาคินนั่งเรือไหมครับ ชอบไหม แล้วน้องไปดูอะไร ไปดูช้างครับ แล้วน้องไปดูช้างไหมครับ
ไปให้อาหารปลา ไม่รู้ว่าแม่กับลูกใครตื่นเต้นกว่ากัน
นี่ท่าเรือวัดพนัญเชิงนะครับ
เรามาให้อาหารปลากัน
ว่ากินเอาขวดลงไปนะลูกนะ เอาเช็ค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 
อุ้ยมากินปลาเต็มเลย
เยอะมาก
โอ้ยความคิด เปียกหมดแล้วลูกนะ
ให้ด้วยความเมามัน
ค่ะอันนี้นะคะเราก็จะไป ให้อาหารช้างนะคะแล้วก็ดูช้างอาบน้ำกันต่อ
เมื่อกี้นี้ให้อาหารปลาที่
วัดพนัญเชิงค่ะเมื่อกี้เราให้อาหารปลาที่วัดพนัญเชิงมานะคะนี่ให้เสร็จแล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ช้างเด็กช้างเด็ก
ช้าง
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ให้อาหารช้างเรานะคะแล้วก็จะให้อาหารช้างกันเราซื้อกล้วยมาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
มาแล้วกล้วยอ่ะ
เอามากินให้มากินให้
ใจเย็น
เอามากินให้
ตัวนี้ยังไม่ได้วาคินวาคินตัวนี้
วาคินตัวนี้ลูกว่าไม่ทันแล้วไปแล้ว
อ่ะพ่อ
นี่
กินไม่หมดเลยขี่ช้างยังไงอะหมดแล้วค่ะ
มีไปติ้มนะ
เอ้ย
เอาวาคินนะ มันพ่นน้ำได้ไหมพี่ พ่นน้ำได้ไหม
อย่าพ่นนะอย่าพ่นนะ ตอนนี้นะคะช้างก็กำลังอาบน้ำแล้วก็เล่นน้ำกันอยู่นะคะเราก็เปียกกันทั้งเรือแล้วค่ะ
High five อ้าวช้างไม่ยอม high five กับแม่แม่
โอ้ดูดิพี่ช้างขึ้นแล้ว bye bye จุ๊บจุ๊บ
เราให้อาหารช้างกันเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ดูช้างอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่ท่าเรือป้าอ้วน โอ้ยว่าคิดอยากขี่ช้างต่อ
ที่นี่มีแต่ให้อาหารช้างก็ดูน้ำช้างอาบน้ำครับ
ขี่ช้างเราเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันโอเคปะว่ามีหรือเปล่าโอเคไหม
ถ้าสมมติว่าเหมาทั้งวันแบบว่าไหว้พระ9วัดอย่างเงี้ยครับแล้วไปให้อาหารปลาด้วยปล่อยปลาปล่อย
5 ชั่วโมงละไปเลยป้าพาไปตลอด
เอาสมมติมาประมาณเนี่ย
ประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณเนี้ย
1,700 เอง
อ๋อก็คือได้ 4-5 ชั่วโมงเลย
คือวิ่งรอบ800แล้วขึ้นอีกจุดละ100 บาทลูก
อ๋อ
ไม่แพงลูกโทรจองน้องนะไม่งั้นทีเรือไม่ว่างเรือป้าอ้วนไม่ได้มีหลายลำ
ครับ
เอาวาคินบ๊ายบายกล้องเร็วไหนวาคินบอกกล้องหน่อยสิวาคินมาทำอะไร วาคินกำลังจะกลับบ้านไงวาคินเพิ่งไปให้อาหารช้างมาใช่ไหม อ๋อช้างบอกว่าฝนจะตกแล้วอ๋อเดี๋ยวให้
วาคินอยากขี่ช้างนะครับ แต่ทริปนี้ให้แค่อาหารช้างกับดูช้างอาบน้ำ
ไป
นี่เป็นทริปอะไร อยุธยาวอล์ก
ทริปนี้นะคะก็เป็นทริปอยุธยาวอล์กค่ะ
ไหว้พระไหว้วัดนี่ไหว้พระกี่วัด
จริงๆอ่ะเราจะไหว้ทั้งหมด 9 วัดเราไปทั้งหมด 9 วัดนะคะไม่ได้ลงไปถึง 9 วัดนะคะวัดที่ 7 8 9 เราไม่ได้ลงไปเพราะว่าวาคินแบบเริ่มง่วงเริ่มงองแงแล้วบิมก็เลยไม่ได้ลงไปเนาะทัวร์ไหว้พระกัน 9 วัดครบแล้วนะคะแล้วก็ให้อาหารปลาให้อาหารช้างแล้วก็ดูช้างอาบน้ำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่คนนี้ยังอยากขี่ช้างอยู่นะ
วาคินยังอยากขี่ช้างอยู่เลยอะ
บอกเลย
Happy birthday ไง
สาวๆตรงนี้ limited edition ทั้งนั้นนะ
เอาถ่ายกูคนเดียวเลยเหรอ ไม่อยู่ อะไรคือโรเลน
อะไร แล้วใครได้ชิ้นนี้เนี่ยพี่
ก็ต้องเอาโสกันดิ เช็ดแล้วพี่เช็ดแล้ว
ค่ะสำหรับทริปอยุธยานะคะ ก็จบลงกันไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเรากันด้วยนะคะ เดี๋ยวบีมนะคะกับวาคินแล้วก็พี่โอ๊ตนะคะ จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ จะอัปเดตลงกันบ่อยๆ มีรูป มีคลิปให้ดูกันได้เลย กดติดตามได้ที่เพจ Facebook และ IG zzxchannel ได้เลยค่ะ